ไม่ยังอ่อนเด้พี่น้องสบายดีตอนนี้กำลังพักกันซอยเอามะกะผุดออกนะพี่น้องหลังจากที่แกะกราบแล้วกำลังซอยเอาในมันพี่น้องซอยเอาในมันออกแต่คือสัวแค่หน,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 น้ามันกันเลอ่อนแห่งเต็้ก็มีแต่น่านุ่นนมอ่อป่าคือป่าบัดเดียวบัดเดียว ปาดตะเบิ้ดแล้วพี่น้องแล้วก็ตั้มผสมกับเขาเขามาเมียนให้มันหน่ายอะไรพี่น้องแล้วก็ห่อใส่กาบมันหนึ่งใส่มะพร้าวมักตาลน้ำตาลมะพร้าวนี่ขูดเอาลงหมดเลยเนาะหมดเลอานนามแล้วตั้มเจกันได้เนาะตั้มเจกันบ่ห้ามบดละเอ็ดหวานขันห่อกาบเอาใส่เบิดขี่นะเอาใส่เบิดขี่เลยพี่น้องบพราะเราเอาน้มมันขูดมะพร้าวออกมาแล้วก็เทปนกันตำเขาหมุนๆตำเจกัน ตั้มผสมกันแล้วก็เป็นหนึ่งห่อหนึง่งแซ่บนะอย่ากวานได้กระบามันแตกเป็นหนามจุ๋ยมันหูเนาะบนนู้จังบปวด้มันบบอยากเขาท้องในเขาไปซอยบะหูงจ้ามาซอยมากกุบอันนี้มันอ่านี่เตัวนี้ตัวนั้นมันติดนี่ เจ้ว่าแน่กว่ามันบอกแข็งเราแม่ว่าจิไปซื้อเพิ่มบไปซื้อสักไม่ได้ลองเห็ดตัวนี้ตกลงกันลองเห็ดตัวนี้ลองเบิ่งก็เจ็บแค่กันแาคน่นั่งเลยเลยจะก็อยากเขาไ่ได้ก็จับพันมาใส่เนาะพันแหล่พันดำเอออึดบวบปากสองพันมาหมักแหลมักข้าวหมักเหลืองมีเบิร์ดพันมากระปุกหมักกับหมัก กระปุเครือไก่ยังมีกรปพดเครือไก่อันนี้โมแมนต์แนอนเลมเนรอติดขอเนี่ยนี่ก็มันกระสีเป็นคือเข่ากำนี่พ่อทรมีบอกห่อซุกเป็นคือห่อเข่ากำนี่จำเทศการท้องเข่าเนาะตีกับเขาอีไม่เห็นทุ่มเยอ่ํำสีพิษแล้วเนาะสีพิษยังมันบเมนอ์มเนเขากำโมเมนเขากำบอซี่มากระพุ มันก็สีเขาก็กับเข่าอุ่วยได้เนาะเข่าอุลวยแล้เขาวข่าก้านชี้เข่ากล่ำลรยรอส้มพี่น้องขั้นตอนการเห็ดก็คือการกั้เผาหนึ่งเขามาเขากล่ำใส่กับเขาาขาวเหรอกส่วนเข้าห้ามว้เเรยบรลอยเรียวพี่น้องมามันไหนทาเบิ่งขั้นตอนการผสมกันเดี๋ยวขั้นตอนห่อเนาะ ย่องข <c oughs> ั้นตอนหลังจากเทียนแล้วก็มาตั้มแบนี้ตั้มเขาที่เขามาเมียนส่วนตัวนี้กะทิปาดแล้วกะตะมาแล้วกะตั้สเจกันเทเลเมนว่าเจี๊กตั้มองโขกวันนี้ตั้ม,มกระห่อน้ำไปหนึ่งน้ำมากระหิตช่องมวยโขกนี่ห่อก่อน ตัวหนึ่งตามคือแปะอี่งไรพไี่ไม่ได้เจ็บข่าเนี่ขาหน,น้าเขาเม่อหนึ่งเขา,ขาสูสากินเขาก็หมักซาลี่อยู่นอกพีนอก <laughs> <c oughs> คือตัวแบบนี้เองนโมีนาแนม,นนม่กระเเนนะเรั้าเทียมตัเป็นแนวก็ไม่บะต้องใส่เขา่าเหอเราเด้อ <laughs> ปหมอแต่นหวัวตามระไล่ไป หลังจากตั้เข่าให้มันอันนะพี่น้องตั้เขาให้มันมุนมุนแล้วก็มาซารลี่ลงตั้งอีกสาลี่ตั้มเต้เพิ่งดอกตั้มกาวเดียวบ่ยั่วกันนะเข็ดทำไายช่องขกนะปะได้เลยใช่ไหม เมื่อเสินี่น้องมือสมือบาทมาหากิ้ลกี่ตานัดจ่อจะ่ได้อามาโยกอีกมะพร้าวเอามะพร้าวลงมาอนพี่น้องอปนสือผสมกระเาตาลงโยกมะพร้าก่อนยันตาลง ลุงเขาใส่ผีก้าวต้ามผีหัวแว่ไม่ข้าวต้ามจากต้ามเขาก็มาซาลี่ใส่กันแล้วตะกร้กออกมา นี่มีด้วยนะหนูงตางกระจายคึงหนึ่งก่อนเลอตัดกร้วเทไปใส่เดี๋ยวนอะไ้กับชิ้เหมือนก่อนจวนล้พกใส่คึงกันนเทน้ำตาลลงน้ำตาแดงเเดี๋ยงแล่วมาเจนใหเหืองเนียน่อาลงเองาจัอืมเขบอก ก็เอาอีกนิดนึโบน้อยแล้วใสอีกลายๆรสธรหมหวานใส่เสนหยักขินเออยิ๊ก่อนมาบยลายอะไรนะ้าเร่งหยุกละหน่วยขลุ่นชะก่อนไี่น้อกผ้าวมาบ้างะร้าวลกอะเี๋ยของอนวลกมันมีเรื่อ้าเลงประชมกันอ่า แม่บ่กเล่นมาข้าวนะชิวานอยู่บนน่ะขึ้นไปดูขึ้นมเลื่อเ้วยโอ้ยใหญ่ จะให้ไปทำงานาอนอร่อยในป่านกันเลยต้องมาอ๋อบ้านเนี่หอนด้ห่อนเนี่ได้ยิงยากใส้ห่อแลกระห่อนนะน้ำมาไหลออกเบิดันห่อย่างเลยมันต้องฮักเกินคันเอาใส่ซึ่งหรือยังมันกะกะภาพลาใส่หัวบะผับก็ได้ทั้งหัวผับแต่ก้นมันผับแต่ก้นละไไหม ว่าได้ประคุณกรเชื่อเป็น,นานว่าได้ประคุณ,คณเกเราเป็นถวล้วยองเห็นบเนอีว่ะนั่นได้พี่ต้องปีหนึ่งกับบตเหตุอะไนี่น่งมันไม่มัน,ม,น,ม,นมันก,บกับมเหตุง่าง่ายแะ บหมัดโบเป็นอนอนลงๆุหนอนจะได้กระหังกระหังก็เป็นทางเลยเต็อางเจ็บสุกไว้อืมอืมอืมตอนนี้สมองกลับขึ้นมาไหนแล้ว ดีโปโปต่อออฟได้เลยนะน่าชักคนดื้อกูดกูดพี่น้องเลยกูดขาะขนาดกูดจนไฟใหม่หม,หมอ,ไไหอ,อพี่น,อน,น้องค,คว้านตัวตัวจกันหนึ่งว่าไฟมาจีท๋ทงยางยคิดแต่พี่คนมาจีท๋ทงโยงทงยางที่ไหนได้ไฟไม่หม้อเจ้าค่ะ หนึ่งหนึ่งอันฮอกาบมักซารีไพ่ใหม่หมอดับปื๊พี่น้องเอ้ยน้าบกขักบกแน่ตัวนี้ซุกแล้วบวถาดออกแล้วเห่ยใครจะไปถอะออกมันมันจะไล่จากไหนจะเบิ่งดูผู้มันคือเป็นแนวนี้อสิบายได้ค่ะ มันเปียกเนาะแต่เสือมันธรรมดาสามัญบอกแก้ดูแก้พี่น้องเบิ่งด้วยะแกใส่กระตูกน้ำงามหอนดิอันนี้ตัวมันซุกแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสีหอมหวานแซ่บด้วยพี่น้องแต่ว่ามันอยากเละน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องแต่หมวดนี้มันสะเป็นหอมแต่รสชาตินะแซ่บด้วยพี่น้องนาตาจิเบิ่งบ่แซ่บปันใด อชิเบิงเอเลเตตะเนาะชิ้นดำดิมดิมแต่ตัวจริงอร่อยนะจ๊ะหอมกะทิกินไผ่ไหม่หมอจักน้อยหนึ่งนะจ๊ะบ่วแซ่บใส่กะทิเป็นหนามใส่มะพร้าวพี่น้องเด่นได้ชิเป็นหอมกาบเป็นกาบสีดำ มันมันอันนพูดมันแขนพูดมันสีแสบพี่น้องเลยมันเย็นมันเย็นแล้วมันสีแข็งมันเฉียนแขนติดกันมันอยากเย็นเลยนะซุกเลยนะหอมเนะหอมแสบเด้อหอมยังไงคนที่แสบมินน้อยหนึ่งหอมมินสีหอมหอมนะมินหอมปัดมันมีน้ำตาลดิมันจังหอมพี่น้องมันเปร็ดพี่น้องเลยเดี๋ยวรอเบ่งหมอใหม่พี่น้อง ทีเห็นอ <c oughs> right. ุดูดอลาดนี่คือน้าตาลเด้อวพี่น้องมันโปดออกมาเดี๋ยวสิว่ามันคือยังเป็นตะขีเดียดแทบเลยคือทาน้าตาลน่ะนี่พี่น้องมันเป็นห่อไผ่ห่อมันเวลาทำหนึ่งแล้วมันเฮงอออเออมัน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 ซึมออกมาบ้านเอิญห่อกบมักซารีพี่น้องอันนี้แต่ถ้าผู้เห็ดเป็นเห็ดงามมันสีงามกว่านีเนาะอือันนี้ได้สำนียพี่น้องป้าป้าเปห่อต่อนังอีกขวดหนึ่งมาพี่น้องมาเริมโคกนี่อีกพี่น้องเลย ไงเด้วเด้อจ้าพี่น้องน้ำตาลจะมาแดงค่ะเสร็จหมดน้ำตาลแดงนหมดโอ้โหน้ำตาลลงไปว่าไงกะต้มมาบดข้าวบดมากระโปะผสมกัน ห่อหอกะห่อกะอล้วก็ห่อเป็นขาต้มหือกะนม่มุกค่ะเดี๋ยวอะไรก็ไปหนึ่งเออเอาหวานๆโหลดตัวนี้เราชอบหวานๆเอาหวานๆเสร็จแซ่บโหลดตัวนี้ต้องน้ำเบาหวานหมดจ้ะหวานหน่อยหนึ่งมันออกเบิ้ดมันไหลออกเบิ้ดอืมได้แล้วมีสันสดใสอ่ะพี่น้องเออลากขีดก็ด้องพี่น้องห่อต่อสบายดีจ้ะพี่น้องเอาอันน่ะ